ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเมื่อนี้วันที่30 เมษายน68ค่ะได้มาพิมพ์ใจได้มาเลี้ยงตาปู่เฮาม่วนม่วนมื้อนี้นะคะ สุดยอดปีหน้าก็ให้จังสี่เด้อเนี่ยพ่อปู่พ่อตาผู้ขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ่กลับง่ายดอก แล้วก็ลูกเขยผู้ขามื้อนี้ก็สุดยอดเลยอ้าวบ้านนี้ได้ทีแล้วเด้อเนี่ยพ่อปู่เอ้ยผู้ขาพาลูกพาเต้า ลูกเขยมาเด้อมื้อนี้เด้อเนี่ยพ่อปู่ โดโดโดดอนกอย <laughs> ค่ะมื้อนี้วันที่30 เมษายน68ค่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เปิดไมค์ก่อนค่ะ ค่ะมื้อนี้วันที่30 เมษายน68ค่ะเลี้ยงตาปู่นะคะมื้อนี้วัน ค่ะ ฮะ โอ้ยบ่ได้ยินบ่ได้ยิน นะคะอ่ะ เลี้ยงตาปู่เนาะเนี่ยพ่อปู่เอ้ยคุ้มครอง ลาแฟ คันจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะไรน้องมา เบิดความ รักอะไร ตัดสวาอาขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบ่เคยเครื่อง ละเคยเตือนใจคิดถึงหน้าบ่เป็นกาเลยมอง ที่ ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรีย อดน้อยใจว่าไรแฟนเอ้ยเจ้าสร้างลืม ละมือไรฟ้าเครื่องเครื่อง ละมือไรฟ้าเครื่องเครื่องพิมพ์คนเบิ่งน้าจดหมายโอ้ ย ดูแต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยามอ๋อ ก็มา เอามวนกันเด้อบุญตะปูมานี่นะคะ
7 7.
ขอบคุณท่านแฟนๆที่ยังหน้าแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเป็นปลียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยอง ป่าดองอีสานแดดไพรไม่เคยแลงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่าหนูไม่เคยแช่เชื่อ อดีตความหลังที่ยังเตือน อดีตความหลังที่ยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม ได้ช้ายังเป็นเพื่อนยังคอยเตือนสาวพิมพ์เพื่อนได้ยิ้มไปใจกำลังใจก็ขึ้นเนื้อไตส่งเสริมตั้งแต่เราอาจแผ่นลำพันบอกเป็นกำลังใจพี่กันให้ฉันดอกเพราะเคยให้เขตก็ของอะไรที่เคยให้พิมพ์เบิกถึงว่าถึงกะถึงกันเจ้าถูก จอนจอนจอนเกิดไปก็ลูกขาสันเลือนทองลอยละลองมันนกเจียวทุกบินจอ อยู่จากคนบินมาหางนกไว้ไม่ร่างแน่นอนตื่นเช้าก็ต้องจะคอดกับแกนอนไหน คืนนี้ขอสุขกว่านอนใจค่ะพักก่อนก่อนนะฮะพี่ ตะวันจากฟ้าที่ทอดจากคนก้าวกองจากฉันมันเคยสุขระหายพรใดก็เป็นจงนะอยู่กินสะเบยอย่าจนจนเมื่อน้องเลยสิเส้นไก่สุขีตัวกันสุขสันต์พร้อมท่าน้องกันเนื้อพี่สุขสันต์พร้อมท่าน้องกันเออพี่แฟนคนใหญ่หน่อยสบายบ้างอย่างก็ ขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอยากกระสุขเลิกเลิกสินบัดจะมีกูสินบัดจะมีกู ขอบคุณค่ะ มื้อนี้กัสมาตะปูเอ้ยคุ้มครองบ้านน้องย่างเฮาเด้อเคยไม่ผู้ขาเด้ออย่าเริ่มมาแตะดอนกอย ค่ะ เอาว่านเจ้าพ่อพระล้านชัยพะนะ ว่านเจ้าพ่อพระล้านชัย ว่านเจ้าพ่อพระล้านชัยว่าสันว่า อ้าว แม่ มาคือโพดคือโพดแต่ปีนี่ โอ้ยเราเป็นเงินแถมอยู่ใส่จักสิมาขอสาวติ๋มเดียวเนี่ย มาดามไหมมาดาม โอ้ย โอ้ ยวาสนา อีน้องน้อย บ่คอย ได้ ห่วมพี่ชายบ่คอยได้ ห่วมพี่ชายโอ้ยเด้แฟนโอ้ ยโอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ละนา ละเมื่อนางนางยินให้ไว้ริมบึงพลันชัยบ่น้ำอ้อมกอแจง ไปเบิดเทียงบ่พอสู้มาเย็นให้หยุดรอบบึง เสละรังเพียงย้อมือไหวสามที กราบเจ้าพร้อมละแม่นเจ้าไรยีลาบาพิบนั่งกอดคอให้หาเจ้าหยุดรอบบึง ฝากไปถึงใครคนนั้นให้ดอนใจเด้อเจ้า พอ ลายอยู่ฟ้าสุดดินอะตอมลาได้ยินเสียง เด้อกูกัน ฉันในอาย โอ้ยผู้ใหญ่บ้านใหม่มาแล้ว จงออมคาถานิยมเสกมนต์ไปของหัวใจคนจอ อย่าไปเห็นอันจินอันนอน อย่าไปเห็นอันจินอันนอนขอบใจคนจรให้กราบเมื่อร้อยเกิน ฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมื่อไรเกินลูกพ่อพระราชาย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใคร เสียงของพิมพ์ใจส่งตามสายลม ชีวิตเพื่อกัน เขาก่อนไปเคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเรือสูงสูงพระยาโคหงทอดทิ้งกุ้งกา อยู่กรุงเลืมท้องทุ่งนากระกินน้ำตาอยู่หลังจังมี ช่วยทีเจ้าพ่อแม่สักช่วยตามคนรักกลับมาหาเร็ว ช่วยเถิดเจ้าพ่อพลันใจลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่ได้เกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองมีแต่จ้องค่อยพอใช่ได้เกี่ยวบ่เคยเลี้ยวแล้วมองมีแต่จ้องค่อยพอรักคนจากบ้านนั้นแต่คนทุกบ่น้อยเปรียบไทยผู้เก่ากันย่างเบาบางไปประทังสักหาได้ไกลนอกไกลเขาไกลคำหวานเมื่อน้ำอ้อยน้ำตาลไม่ห่วงบ้านเสียเลยทุกใจไว้มันช้ำมันชอบกวานเฉพาะจงบอกให้เขาขึ้นมาหน้าว่างไว้แล้วบ่มีคนไทยขอเสียงเป็นปัจจกามาเกิดขึ้นขึ้นละบ้านเก่าเฮาก้มกราบเจ้าองค์พ่อแม่สักบาทไปหลังมังมิ่งมาแค่น้ำยังแค่น้ำ วังหันถือก็พ่อล้านบานให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
น้ำใจ เอานิดเดียวนิดเดียว โอ้
ขอบคุณค่ะ เอาสามดอกกุหลาบแดงมาสั่นมา ค่ะ มาดามข่อยมาแล้วมาดาม บ่ แม่นี่ยังล่ะมันนี่ห่วงแต่ผัวแท้ ประเภทผัวข่อยนี่ข่อยปิดประตูกันเลยเด้ สามดอกกุหลาบแดง นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าผู้ติดตามได้ยาผู้มาได้ขวดเป่า โอ้ยมันคือสิเสียงสูงถ้าความว่าสิไปได้ มันไปบ่ได้มันคนละขี้เลย เอาเสียงต่ำๆขี้ไรขี้ต่ำ กุหลาบแดงมันไปบ่ได้อยู่แล้ว บ่ได้บ่ได้คอยหูอยู่ เข้าใจอยู่แต่ว่ามันคนละขี้ ขี้ต่ำๆกุหลาบแดงพุ่นมันสูงไปค่อยไปบ่รอด หาขี้บางต่ำๆเหมือนกันนะ กุหลาบแดง กำลังยุ่มนี่มันจังสิไปได้ ได้ขี้บ่นี่บ่ เอาแบบไหนล่ะมันไปบ่หลอดมันบ่แม่น เอาแต่กองพะนะมันกองมันก็สิได้คือเก่าอ่ะ เจ้าก็เว้าคือ ฮะ มีขี้เดียวคือขี้ของผู้ชาย จ้าจ้า เอา สาวอีสานอะไร เจ้ามีอันนี่ให้เพิ่นบ่ บ่มีค่ะนะ เอาลำเพิ่นนั่นล่ะ เอาหยังก็เอาไปโลดว่าแต่เป็นลำเพิ่นเอา มีหยังล่ะ สาวติ๋มยิ้มเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ใครแล้วสิแถม100คน มันสิธรรมดานะคะ นี่ใครข่อยแต่กี้แล้วว่าแล้วบ่ได้นอนห้องแอร์ซุมื้อนี่กินข้าวก็กินได้ห้องแอร์ได้บ่แม่นธรรมดา เอาสิลำเพิ่น สาวติ๋มยิ้มบ่หวานตามแม่ใครว่านี่ละ พอ แต่เลี้ยวเข็นนา อย่าทำตามาน สา ละขันสดใจให้รักยิ้มเต็มลาอาจาสุมือ และยิ้มบ่หวานอย่าว่าเพื่อนเดี๋ยวตีเหมือนข้ารอมา ละอายอย่าชมสาวตีม แล้วอิ่มพอโอ้ย ยำเห็นอ้าวก็ เยี่ยม มาเด้อแม่ใครเอ้ยจะขอข่อยเลยต้องมาแถม เอ้ยได้ชักให้เหลียวเกนนาเขามาเป็นแวนเหลียวเกนนาเขามาเป็นแวนหรือแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดนึงยำยำบ่ได้เป็นคนงามซ้ำสาวชาวบ้านวันไอ้วันไอ้อย่าว่าละคำห่างขันเจียวเงินว่างให้ไปจากมองอื่นแต่ใจไอ้ติมบ่เคยตื่นสดไปสละแบ่งเงินแสนสาวเป็นสาวแตนยิ้มหวาน สาวเป็นสาวแตนยิ้มหวานบักกันวิจารสาวบ้านนั่นเลย พี่จะให้จะมาติดตะเลยพี่จะให้จะมาติดตะเลยจะมาเยอะๆบ่เคยยิ้มเยอะๆคนคุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะ คุณอย่าละดารามือบอก สงสัยเห็นใครมากอดจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวายสงสัยอายพี่นะไผยิ้มก่อน ใส่อายพี่นะไผยิ้มก่อนโอ้มานอนคิดเล่นเห็นหน้าว่าติขอใจยิ้มถูกเมื่อยับกันบ่จะเป็นไม้ยอยอกคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไทยทั้งสนองสาวนายสดใสไปเถอะมาเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบอกให้ดอกยิ้มแพงไปผู้เดียวพี่เกี่ยวมักกะละนาของติจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลูก เด็กน้อยนั่นจะคอยจิตบัวเด็กน้อยนั่นจะคอยจิตบวงถึงว่าละช้ำสกลายเป็นวงวัดใจ ติ้มอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มาห้ามปรามติมนะ คนว่างมันก็มันกันคิดเคยจะเด็ดใบเตยไปลงเอ่ยกัญชามาเกณฑ์นอเอาของฝากต่อมาเกณฑ์นอเอาของฝากต่อรอมาขอรับถึงไหนวะ ผู้เก่ากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าของ พิปหารู้ว่าสพอได้เพียก่อหลอกละเทวะ ไปจากใครเป็นสักที พุทธพี่ว่ากล่าวเทวะ ยังกะสาบานต่อดาประกำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงต่อ เป็นหันชาติทั้งตายยอดตาจะได้ใจไอ้ตายนั่นน่าตรงกวางยังจะได้เก็บจิตน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยจริงตีนน้อยจริงจริงขันมามีสาติมสิ่งสิ่งของหวานก่อนง่ายก็ยังได้กันก็ยังได้ พอ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ค่ะโอ้ยยาพ่อปู่พ่อตายผู้ขาได้พันปีเพิ่นเด้อ ที่มารับทุกปีนั่นล่ะ ค่ะ บ้านไหน ข่อย เอาให้มือกองแน่ให้มือกองข่อยแน่